นี่ก็จะเป็นสะพานอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่น้ำขึ้นสูงเนาะ แต่หลายจุดก็น้ำเริ่มลดระดับแล้วครับ แต่แถว แถวสะพานสองสะพานแถวเนี้ยแถวฝั่งนี้ ไม่มีแนวโน้มว่าน้ำจะลดนะ เหมือนน้ำมันจะ เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะ ก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปครับ ถ้า กล้องสั่นหรือว่า มุมเปลี่ยนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ผมฝากเพื่อนไปถ่ายเนาะผมไม่ได้ถ่ายเองครับ
โคตรไก่
ฝากกล้องเพื่อนไปถ่ายครับ ก็เลยจะกล้องก็เลยจะหมุนไปหมุนมาเนาะต้องขออภัยครับ
หอมเพิ่นกำลัง ถึงสะพานละ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ
สองร้อยยี่สิบอะ
จะได้ไม่พลาดเหตุการณ์ต่อไป
ถ้าก้น
ผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ
ถ้าก้นร้อย ร้อยห้าสิบ
เสียแต่ก็สองร้อยห้าสิบ
ล้อ
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเล้าไก่ของชาวบ้านนะ ตรงนี้ท่วมถึงหลังคาแล้วครับ เนี่ยไก่ก็มาจะมาอยู่แถวข้างครับนะครับ ตัวไหนที่ดวงดีก็จะรอดครับ นี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ